สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart TPN รับบิดสิริราช แว็กซี่คลีนโซลูชั่นใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีค่ะ อยู่กับไทยรัฐเจาะประเด็นในคืนวันพฤหัสบดีที่ 10 กุมภาพันธ์กับดิฉันอรัชพรชลาดลนะคะ วันนี้มีหลายเรื่องให้ต้องติดตาม มีความคืบหน้าหลายคดีที่คุณผู้ชมกำลังติดตามอยู่ด้วย แต่เรื่องแรกจะพาไปดูอุบัติเหตุกันก่อน หลายคนใช้คำว่ามันอาจจะถึงคราวเคราะห์ ผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์คันหน้าเนี่ยเปลี่ยนเลนกระทันหันทำให้มีการเฉี่ยวชนกัน แต่เคราะห์ร้ายร่างเขาเนี่ยกระเด็นไปทางเลนฝั่งขวาที่มีรถวิ่งตามมาพอดีคงไม่ต้องบอกนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เขาถูกรถทับเสียชีวิตค่ะ ช่วงหน้าใครที่ชอบกินปลาห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะ มันอาจจะมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจเลิกกินปลาไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะ
แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของไทย ร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์ วัฒนธรรม งดงามยิ่งใหญ่ มรดกไทยสืบสานสัมพันธ์ แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของไทย ร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์ พลังแห่งศรัทธาในทุกดวงใจไทย นี่คือแผ่นดินไทย นี่คือแผ่นดินทอง
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
สัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจ ปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่ง GR ในตัวคุณ New Fortuner GR Sport Raise your pride Ambition สัมผัสและทดลองขับวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
โลกเราคงจะไม่เป็นสีเทา ถ้าเราหาความสนุกซ่าได้ทุกๆวัน นี่ไงตู้ป่วนประจำบ้าน คนนี้นักร้องเสียงหลง ส่วนนี้วัยรุ่นตลอดกาล แฟนต้าเรียกเขาเหล่านี้ว่า แก๊งซ่าแซ่บทุกสี สนุกได้ทุกสี ซ่าได้ทุกสี มาร่วมแซบกับแก๊งซ่ากันมา โลกของเราจะได้เต็มไปด้วยสีสันแฟนต้าสำหรับแก๊งซ่าแซบทุกสี
ซุปเปอร์กาแฟเปลี่ยน แก้วเปลี่ยนโลโก้ใหญ่
ซองน้ำเงินเปลี่ยน
ซองเขียวเปลี่ยน อร่อยหอมเข้มเต็มรสกาแฟเหมือนเดิมซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ซองนี้เท่านั้น
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
เวลาที่ต้องไปต่อ
ทำมาตั้งนานแล้ว
อีกนิดเดียว ฮะ งั้นลองทำตามนี้ สูดหายใจลึกๆแล้วดื่มแบรนด์ มาสูดหายใจแล้วไปต่อดื่มแบรนด์
เมื่อมีอาการแสบร้อนกลางอกร่วมกับเรอเปรี้ยวจากกรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อยจากกรดเกิน บรรเทาด้วยกาวิสคอน Dual Action ไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างแพรเจลป้องกันกรดไหลย้อน กาวิสคอน Dual Action รักษาหลากหลายอาการเนื่องจากกรดไหลย้อน
เมื่อโลกเกษตรมาถึงจุดสำคัญที่ต้องก้าวต่อไป เพื่อเพิ่มความเป็นไปได้และความสำเร็จที่มากกว่า เพื่อเข้าถึงทุกความต้องการในทุกพื้นที่ของหัวใจ เพื่อเปลี่ยนชีวิตและผลผลิตให้มีคุณภาพ และเพื่อทำให้ทุกคนพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าสู่ชีวิตเกษตรใหม่ไปด้วยกัน คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต
รังสรรค์ทุกช่วงเวลาของคุณ ด้วยมอคโคนาโกเครมาใหม่ ให้เต็มรสอาราบิก้าผสานชั้นเครมาที่นุ่มละมุน สัมผัสความหอมอร่อย ใหม่มอคโคนาโกเครมา
มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดัง Electronics Expo เพื่อคนรักบ้าน แกะกล่องเปิดคลัง ทุกราคาชิดทุน สะเทือนวงการเครื่องใช้ไฟฟ้า รีบจองคุ้มสุดคุ้ม 12-20 กุมภาพันธ์นี้ที่ Impact
หน้าดูใส สวยพุ่ง ต้อง Garnier Bright Complete Booster Serum ยอดขายอันดับหนึ่ง เฉลี่ย 8 ชิ้นในทุก 1 นาที เพราะมีวิตามินซี booster 30 เท่า ตรงเข้าจัดการจุดดำ 3 วันวัดได้ สวยพุ่งสุดได้อีก เมื่อใช้เซรั่มคู่ครีม
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของไทย ร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์ วัฒนธรรม งดงามยิ่งใหญ่ มรดกไทยสืบสานสัมพันธ์ แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของ ไทย ร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์ พลังแห่งศรัทธาในทุกดวงใจไทย นี่คือแผ่นดินไทย นี่คือแผ่นดินทอง
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
สนับสนุนโดยคูโบต้าพร้อมที่จะพาทุกคนก้าวไปสู่ชีวิตเกษตรใหม่ด้วยกัน โค้กเปิดช่วงเวลาสุดพิเศษ
ใครชอบกินปลาดูข่าวนี้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเวลากินเนี่ยเราต้องแกะเนื้อแกะก้างอะไรให้ละเอียด เพราะไม่อย่างนั้นจะเหมือนหนุ่มชาว